สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Survival Craft ในโหมดเอาชีวิตรอดโอ้ เห็นต้นไม้ที่ผมปลูกไหมครับท่านผู้ชมเห็นไหมต้นใหญ่แล้ว และที่ผมจะทำต่อก็คือปลูกต้นไม้อยู่กลางทะเลเห็นไหมครับ <laughs> โอ้อุ๊ย ต้นนั้นลองปลูกดูโตแล้วเห็นไหมครับท่านผู้ชม โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับโอ้ต้นไม้กลางทะเลดูนะครับ วิธีไปก็คือพายเรือไปปลูกนั่นเอง นะ โอ้ <laughs> พายเรือปลูกต้นไม้มีที่ไหนครับ โอ้โหโตแล้วอะข้ามคืนไปคืนเดียวเองอะทดลองปลูกดูนะครับโตแล้วอะอ้าวนี่ เห็นไหมเห็นไหม ต้นไม้มันก็เหมือนจะปลูกอยู่กลางทะเลเลยเห็นไหมครับ สุดยอดไหม เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย ไปหน่อยสิครับ นิดหนึ่งนิดหนึ่งเอ้ย โอ้โห ปลูกยากปลูกเย็นเหลือเกินเนาะ เอา ใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยนี่เห็นไหม ใกล้เกินเดี๋ยวเกยตื้นนะครับ <laughs> นี่เห็นไหมครับ โอ้โห อันนี้ต้นแบบสีขาวนะครับ นี่โอ้โหเป็นแถวเลยเห็นไหม ต้นไม้กลางทะเลโอ้โห ตัวนี้มั่ง เปลี่ยนมั่งอันนี้เป็นแบบสีดำใช่ไหมต้นอะไรนะ โอ๊กหรือเปล่า นี่เข้าไปในร่องสวนเลยไหมเดี๋ยวก่อนนะ ผมจะเข้าไงดีนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มุมมองก่อน ก็งี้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 เล็งก่อนเล็งก่อน ต้องงี้ เนี่ย ต้องงี้มันถึงจะมองเห็นนะครับ โอเค เอาละเอาละอย่าเกยตื้นนะอุ้ยฉลามมีด้วย โอ้โห นี่เห็นหรือยังครับอ้าวเฮ้ยวัวค่ะ เฮ้ยไอ้หลาม <laughs> ไอ้ฉลาม เฮ้ย เฮ้ย โธ่ วัวข้าโอ้โหมันห่วงเนื้อครับเดี๋ยวผมขอไป อุ้ยท่านผู้ชม ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วผมขอขึ้นฟังก่อนเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว โอ้ เกือบตายแล้วครับเมื่อกี้เนี่ย โอ้โห อุ้ยมันเอาเนื้อผมไปด้วย วัวของผม <laughs> ฉลาม แดกหาไปแล้ว ตาย โธ่ ไอ้หลามเอ้ยไอ้หลามปลูกต้นไม้ก็ยังไม่เสร็จเลย โอเคเดี๋ยวไปต่อเนาะ อืด เอ้ย ก่อนนะ เรือเกยตื้นครับ อย่างนี้เราก็ต้องดันมันก่อนเนาะ ดันไงวะ ฮึบ จะดันไง เตะมันลงไปก่อน ฮึบ อย่าพึ่งนะเว้ย ฮะ โอเคโอเค เอาละเอาละ โอ้โห โอ้โห ฉลามเนาะฉลาม ดุจริงๆแม่ จะสำเร็จไหมเรา เอาละเอาละ เดี๋ยวก่อนนะ ตั้งลำดีๆก่อนนะครับท่านผู้ชม เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อน เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนะครับ ขับเรือไม่ใช่ง่ายๆนะครับยากเหมือนกันนะ เอาเฮ้ย เฮ้ย เรือจมว่ะเฮ้ย โอ้โห แม่ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเรือดำน้ำเว้ย เรือดำน้ำครับอู้อุ้ย เฮ้ยเป็นเรือดำน้ำเหรอนี่ เฮ้ยเฮ้ยปลูกต้นไม้ก่อนสิอย่าเพิ่งเป็นอะไร นี่ เดี๋ยวก่อนนะ เว้ย ฟึบ เฮ้ย ในน้ำมีฉลามด้วยละอ้าวเฮ้ย เรืออยู่โน่นเลย โอ้ยขอว่ายน้ำก่อนละกัน อุ้ยฉลามว้า ไม่สำเร็จครับท่านผู้ชม ฉลาม ฉลามกัดครับ ตายห่าเลยโอ้โห โอเคเนาะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็ค่อย เล่นใหม่เนาะ สำหรับวันนี้แค่นี้ครับ